สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้มาขอเจอกับพวก เหลี่ยม ถอยเตะแม่นแข้งหน้านะครับนี่นะครับ 2.6 นะเนาะ กี่เดือนนี่
ประมาณ8 เดือนปลาย
8 เดือนปลายไก่หนุ่มอนาคตไก่นะครับ นะครับ ตัวนี้ มีแววดีนะครับ รูปร่าง <coughs> ขอโทษนะครับ ไอด้วย นะขอเอาคนแต่นะครับ <laughs> คนที่จ้องมันเมื่อนี่ก็ดีนะผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่ เขาเรียกว่า เนาะตัดโอกาสคนอื่นเนาะ นะเข้าใจกันนะครับเนี่ย เหลี่ยมถอยเตะนะมีไฮไลท์นิดหน่อยนะครับใครสนใจก็ตักเข้ามาเนาะ อนาคตไก่แต่ตัวเนี้ยครับไปได้ดีอยู่ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ขออยากจบคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ